วัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะอยู่กับเกม The Ragnarok กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะพาเพื่อนๆไปทัวร์ map กันเบื่อฟาร์มเต่าแล้วคนเยอะของขยะก็ขายได้แค่อันละหนึ่งเซนีการ์ดเต่าก็ไม่ค่อย drop ไม่รู้จะฟาร์มทำไมนะไปฟาร์มที่อื่นได้ไหมก็เดี๋ยววันนี้พากันไปคัดมาแล้วเน้นๆเลยสาม map ทีนี้เวลาที่เพื่อนๆเลเวลเยอะกว่ามอนเนี่ยเกินห้าเลเวลนะครับเราก็จะถูกลด อี เอ็กซ์ พี ลงเนาะตอนนี้ผมเวลหนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็อาจจะต้องขยับไปฟาร์ม map อื่นๆแต่จริงๆถามว่าฟาร์มเต่าได้ไหมก็ยังได้อยู่นะเพราะว่า map เต่าเนี่ยมันค่อนข้างเล็กและมอนเยอะนะครับอ่ะมา map แรกกันเลยครับ S m e s George Valley of Abyss ครับก็จะมีเจ้า Geographer ครับตัวนี้เนี่ยขยะที่ขายได้ราคาก็คือตัวนี้นะครับ Maneater Blossom ขายได้สิบสองเซนี Maneater Root เนี่ยขายได้หนึ่งเซนีเจ้า Ghost ครับอันนี้ drop อะไรก็ไม่รู้นะการ์ดก็ไม่มีนะครับขยะไม่ได้ราคาเลยแล้วก็ Harpy ครับอันนี้มี drop การ์ด B อยู่แล้วก็ Isidore นี่ขายได้สิบสองเซนีนอกนั้นขายไม่ได้ราคาเจ้า Dealer ครับฟิลก็ขายได้แค่หนึ่งเซนีเอ่อมอนเนี่ยเป็นธาตุไฟธาตุดินธาตุลมค่อนข้างหลากหลายเผ่าสัตว์อยู่สองตัวก็ต้องลองไปฟาร์มดูอ่าเข้ามาปุ๊บจะเห็นว่ามอนค่อนข้างหนาแน่นลักษณะ map เป็น map ทางแคบๆเพราะฉะนั้นมอนที่มันเกิดเนี่ยมันก็จะเกิดค่อนข้างกระจุกลองกดฟาร์มดูครับเวลาฟาร์มก็เลือกตีแต่พวกมอนเนาะอ่ะดูให้ดูบรรยากาศมอนเลือดประมาณล้านแปดนะครับ อ๋อโอเคนี่นี่นี่มีมีคนอื่นมาฟาร์มด้วยนะแวบๆนะครับข้อเสียของ map นี้ประเภทของ monster เนี่ยมันไม่ได้มีเผ่ากึ่งมนุษย์เผ่าผีดิบหรือว่าเผ่าแมลงเราก็จะใส่การ์ดส่วนรองเท้าที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ไม่ได้ให้ดูกันสักประมาณสิบห้าวินาทีแล้วกันผมลืม set wing อ่ะเดี๋ยว set wing ด้วยครับเราต้องสุ่ม wing นะเราจะได้ไปตกจุดที่มอนเกิดเยอะๆอะไรเงี้ยอืม นะโอเคโอ้เจ้า Ghost เนี่ยมันเป็นธาตุไฟนะเพราะฉะนั้น Crimson Rock เนี่ยจะไม่โดน damage นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับตัวอื่นโดนก็โอเค นี่ครับ เป็นไงใช้ได้อยู่นะจำนวนมอนนะครับ เนี่ยวิ่งมาครับมอนเยอะพอสมควรครับถ้ามี skill หมู่ก็ถือว่าฟาร์มได้ดีนะสำหรับ map นี้นะก็เดี๋ยวไป map ถัดไปกันเลยนะครับ map ถัดไปที่ Nonnoi จะพูดถึงก็ยังอยู่ในส่วนของ cap เวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบจะเป็น map ไหนไปไม่ได้เลยก็คือดันแมกมาสองครับมาดูประเภทของมอนนิดนึงครับมี Bracer เป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ Nightmare Terror เป็นธาตุ Shadow ก็มี Diabolic เป็น Shadow ครับ Bracer กับ Nightmare เนี่ยขยะขายไม่ได้ราคาเนาะเจ้า Diabolic เนี่ยมี drop Little Evil Horn กับ Little Evil Wing อันนี้ขายได้อย่างละสิบสองเซนีอ่ะมาที่ Deleter ครับตัวนี้ drop ขยะเยอะอยู่นะ Dragon Canine Dragon Scale Dragon Tail ทั้งสามอันนี้ขายได้สิบสองเซนีทั้งหมดเลยต่อไปครับเป็น Ground Deleter ครับ drop เหมือนกันไม่ drop การ์ดนะครับแล้วก็เป็นเจ้ากิ๊กนะครับ drop เหมือนกันเลยไม่ drop การ์ดนะมอนมีทั้งหมดหกตัวด้วยกันเป็นธาตุไฟอยู่สี่ตัวธาตุมืดอยู่สองตัวไม่มี drop การ์ดเลยนะอันนี้ก็คือเรียกว่าฟาร์มเอาขยะกับ อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆนะครับเข้ามานี่จะตาลายหน่อยนะ map มันผมไม่แน่ใจว่าคลาสสิกมันเป็นแมกมาอย่างนี้หรอจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ตีได้ทุกตัวเลยเนาะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามอนเป็นธาตุไฟซะส่วนใหญ่นะ Crimson Rock ที่เป็นธาตุไฟก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับการฟาร์มสักนิดหนึ่งครับมีความกระจุกอยู่ประมาณหนึ่งนะหนาแน่นใช้ได้ครับลงเวทใหญ่ๆไปเนี่ยโดน สามสี่ ตัว ได้เลยนะแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ที่ให้เนี่ยก็อยู่ประมาณประมาณห้าร้อยนะครับ นี่โหกระจุกนี้ ขอลงเวทบึ้มๆสักทีครับ นะเกือบทุกตัวนะให้ อี เอ็กซ์ พี สี่ร้อยเก้าสิบห้า หมดเลยครับก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสักสิบห้าวินาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป map highlight กันนะ แน่นอนว่าผมเก็บ map highlight ไว้อันสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าลงเวทใหญ่จริงๆครับ จะลงไม่ลงครับเออลงสักหน่อยครับเปี้ยงโป้งป้างครับอืม นะ Hell Inferno Storm Gust Crimson Rock Comet นะเอาให้หมดครับเล่น Warlock มาเพื่อการนี้นะ อ่ะโอเคถัดไปนะครับ map highlight นั่นก็คือ map นี้ครับ นี่เส้นผมบังภูเขาไหมเกฟเฟนดันชั้นสี่ครับที่ cap หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดมันไม่มีนี่มันจบที่กิฟดันชั้นสามอันนี้จะเรียกว่าเป็น map ลับก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของหน้าแรกเลยแต่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้สังเกตกันหรือมันเพิ่งมีผุดขึ้นมาก็ไม่รู้นะก็คือ map เนี่ยมันคีย์เป็นเลเวลศูนย์ถึงเลเวลศูนย์นะซึ่งจริงๆมอนใน map เนี้ยเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ Wild Ghost หนึ่งร้อยสี่สิบหก Dark Priest หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับแล้วก็โอ้ Dark Priest drop การ์ดด้วย drop การ์ด S นะครับ Wraith drop การ์ด C Wind Ghost ไม่ได้ drop อะไรนะครับไม่มีการ์ด drop Fabric อันนี้ขายได้สิบสองเซนี Wind Ghost drop Scale Bone นี่ก็ขายได้สิบสองเซนีเหมือนกันนะครับแล้วก็ Dark Priest Hand of God อันนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้ส่ง quest ชื่อเสียงนะครับซึ่งขายได้หนึ่งเซนีเท่านั้นนอกจากนี้ยังไม่พอครับเจ้า Wraith เนี่ยเป็นเผ่า Undead นะครับเราก็สามารถใช้การ์ด Zombie Prisoner ในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้เนาะ Wind Ghost เป็น demon แล้วก็ธาตุลมนะครับแล้วก็ Dark Priest เป็น demon แต่ว่าเป็นธาตุ Undead นะครับซึ่งเราจะไม่ได้เอฟเฟกของการ์ด Zombie Prisoner นะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเผ่าปีศาจนะครับ map เล็กๆครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะกิฟต์ชั้นสี่ครับวิ่งดูสักหน่อยครับเป็นไง map แคบนะเนี่ย มอนก็กระจุกเยอะมากครับ โคตรหนาแน่นผมว่าไม่แพ้เต่าเลยสำหรับ map โอ้โห ดูครับดูครับ มันน่าลงเวทซะจริงๆครับอ่าก่อนลงเวทครับใส่ครับ Zombie Prisoner ครับ โอเคแล้วเราก็เซตฟาร์มเลยครับตี Wraith ตี Wind Ghost แล้วก็ Dark Priest ครับลงไปตุ้มตามตุ้มตามครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบห้า ห้าร้อยสิบหกอันนี้ผมมีตีอยู่เนาะโอเคแล้วก็ map แคบด้วยนี่มีคนแอบมาฟาร์มอยู่นะครับ map นี้เนี่ยยังรู้กันไม่เยอะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีคนมาฟาร์มที่นี่กันมากขึ้นครับ คนที่ไม่ได้แบบจะฟาร์มหาการ์ดเต่า อยากจะเร่งเวลนะครับ แนะนำครับสาม map ที่ผมพูดไปเนาะก็ลองไปเลือกฟาร์มกันดูงั้นเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศการฟาร์มของ map กิฟดันชั้นสี่สักสิบห้าวินาทีแล้วกัน โอ้โห ตรงนี้ครับ ลงเวทครับ map เล็กครับ ดูดูครับ ดูตรงสะพานตรงนี้ครับ โอ้โห บิวครับ บิวเข้าไปครับ เอาเป็นว่าผมก็มาชี้จุดให้นะครับโถต้องให้เครดิตก่อน เครดิตเนี่ยให้กับคุณอาร์คบิสโตแล้วก็คุณไนท์ภาษาจีนเซิร์ฟกิฟเจ็ดนะครับ เขาแบ่งปันข้อมูลมานะ เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เลยนะครับ แล้วก็รีบกลับมาทำคลิปลงตอนเย็นนะครับ อืม เป็นไง โอ้โห มอนครับ แล้วก็ อี พี ครับ ห้าร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เบิ่มเบิ่มครับ อ่ะ โอเค งั้นก็ลากันไปที่ map นี้เลยละกันเนาะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาด Content ดีๆเกี่ยวกับเกม The Ragnarok นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。